โยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็น ซี นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมพอดีว่าผมไปเห็นทาง Wechat เขามีสินค้าใหม่เข้ามานะ ก็คืออันเนี้ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจิ้มให้ดู ก็คือเนี่ยมันเป็นสินค้าแบบว่าเหมือนเราซื้อบล็อกเอง แต่ว่าคือเราสามารถเลือกกล่องได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ที่ว่ามันมีอยู่ก็นี่ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ก็คือมันยังมีไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เพิ่งมาได้ไม่นานเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นอุลตร้าแมนซะมากกว่านะครับ ก็คือเราเลือกเซตเข้าไปก่อนเนาะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเซตนี้เซตใหม่นะครับ เป็น Defender เนาะ เซตที่สองนะครับผม นี่มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาแล้วก็ อ่า คือเหมือนบล็อกเลย ก็คือมี สิบสอง ตัวใช่ไหม เพราะว่า Defender บล็อกหนึ่งมันจะมี สิบสอง ตัว นี่เราก็เลือกหน้าต่างไปว่าเราจะ อ่า เอาบล็อกไหน แล้วเราก็กดสุ่ม ถ้าทางที่ดีนะ ผมว่าเราเลือกแค่บล็อกหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้หลายตัวนะ จิ้มแค่บล็อกหนึ่งที่ว่าแบบว่ามันมีตัวละครเหลือเยอะๆ อืม เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องได้ตัวซ้ำนะครับผมถ้าเพื่อนๆสมมติเพื่อนๆไปเลือกเนี่ยหน้าต่างนี้ปุ๊บ แล้วเพื่อนๆเลือกไปตัวหนึ่งแต่เพื่อนๆอยากได้อีก เพื่อนๆดันไปเลือกอีกหน้าต่างหนึ่ง ก็มีโอกาสที่ว่าเพื่อนๆจะได้ตัวซ้ำนะครับผม เดี๋ยวเราไปสุ่มเลยดีกว่านะ ผมขอเลือกบล็อกก่อนนะ เอาบล็อกไหนดีนะ ขอแบบเยอะๆ อืม เดี๋ยวผมเอาเป็นบล็อกนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยังเต็มๆอยู่เนาะ อืม วิธีการสั่งก็ไม่เคยสั่งเลยเด <laughs> น่าจะกดตรงกลางนะอ่ะพอกดเข้ามาปุ๊บมันจะเด้งมาหน้านี้ เอาเป็นเบอร์เจ็ดนะ เมื่อกี้กดเบอร์เจ็ด จิ้มตรงกลาง ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าคุณตกลงอะไรไหมอะไรเงี้ย ไอ้นี้ก็จะเป็นข้างบนนี่คือจะเป็นแต้มของผมก็คือจะสามารถใช้เป็นส่วนลดได้นะครับ ก็นี่เราเลือกไปปุ๊บเป็นที่อยู่ที่ว่าชิปปิ้งของผม เก้าจุดเก้า หยวน เราติ๊กถูกข้างล่างให้เสร็จนะเพื่อนๆ แล้วก็ผมอาจจะไม่ใช่ส่วนลดนะ ก็จิ้มไปเลยนะครับ อ่า ตกลงอีกทีนึง ปั๊บ ยืนยันการชำระเงินนะครับผม อันนี้ก็ใส่รหัส ปั๊บ เสียไปแล้ว สี่สิบหก บาทนะครับ เก้าจุดเก้า หยวนอันนี้ได้เป็นอีเคียวริวบูนะครับ ตัวที่ผมได้นะ อันนี้เป็นสีใสนะครับผม จะร้องเมื่อกี้ได้ขบวนการ sentai ไปใช่ไหมผมอะใจจริงอะผมอยากได้อ่า kamenrider เพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะสุ่มสักสามตัวแล้วกันนะครับผม เอาเป็นต่อไปเลยแล้วกันนะ คือบางครั้งแบบว่าถ้าเรากดไปไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะเพื่อนๆ มันเหมือนกับว่าต้องรอคิวเนาะ เพื่อที่เป็นการแบบว่าเราจะได้ไม่ต้องซื้อทับกันนะครับ ประมาณนั้น ถ้าจังหวะที่เรากำลังซื้ออะไรเงี้ย แล้วถ้ามันสมมติว่ามันมีคนกดดักอะไรเงี้ย ได้อุลตร้าแมนฮัลโหล อุลตร้าแบนไปนะครับผม ผมว่าขออีกสามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมว่าเล่นไปเล่นมาหมด อันนี้ได้เป็นตัว ซ้ำ ได้ไรเดอร์แล้วตัวหนึ่งนะเพื่อนๆ กว่าจะได้ไรเดอร์ จะร้อง ขออีกตัวหนึ่ง เหลือสาม เก้า สิบเอ็ด สิบสอง
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
เอาเป็นสิบเอ็ดแล้วกัน อันสุดท้ายนะเพื่อนๆ ขอให้ได้ secret ด้วยเถิด ไม่ secret เพื่อนๆ อุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับผม อันนี้เป็นสีใสล้วนเลยอ่ะเพื่อนๆ อืม ผมขอตัวที่หกแล้วกันนะเพื่อนๆ หมด สรุปหมด มีเท่าไหร่หมด อย่าหาทำนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าตั้งเอาไว้ว่าเพื่อนๆจะเอากี่ตัว เพื่อนๆก็พอแค่นั้นนะ อันนี้เขาเรียกว่าละโมบโลภมากนะ ไหนๆมันก็มาละ ขออีกสักตัวละกันนะ ครั้งนี้ผมขอเป็นเบอร์ เก้าไป เก้าข้างหน้านะ ขอเก้าหน้า ขอเก้าหน้า เก้าไกล เก้าโพ้น เก้าอันไกลโพ้น ป้าบเข้าไว้ ตัวสุดท้าย พอแล้ว ขอไม่ซ้ำก็พอเนาะ ได้ ได้ไรเดอร์ตัวซ้ำอ่ะ
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ
เมื่อกี้ก้าวลงคลองอ่ะเพื่อนๆ ได้ตัวซ้ำ มันจะสู้กับผมมาเพื่อนๆ อะไรก็ได้อะไรเดอร์ขอไรเดอร์ ไม่ไรเดอร์ก็อย่าตัวซ้ำอ่ะ แค่นั้นพออ่ะ พระเจ้าไม่เคยทำผิดบาปมามากมายขนาดนั้น ขอตัวดีๆหน่อยได้ไหม อุ้ยได้ อุ้ยได้ โอ้โห ถึงจะไม่ใช่ไรเดอร์ก็คือ เราก้าวหน้าแล้วใช่ไหม เราเราก้าวไปข้างหน้า เราก้าวเสร็จเราก็ต้องไปที่สิบ ก้าวแล้วไปสิบใช่ไหม อันนี้เป็นคติของนักพจน์ของประเทศจีนนะครับผม ชื่อว่าหวังปี้เจ้านะครับผม นักพจน์มึงเอาตัวสีชมพูมาให้ทำไม
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ
นักพจน์เขาบอกว่าถ้าคุณยังซื้อไม่หมดบล็อก แสดงว่าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ นี่คือนักพจน์ของประเทศเกาหลีเขาเป็นคนบอกมานะครับ ชื่อว่าไหลเฉียงเฉียงคุณจะติดลมเกินไปแล้วนะ ได้ไรเดอร์ kamenrider บารอนนะครับผม พอละเพื่อนผมไม่เล่นละ <laughs> อ่ามาสรุปตัวละครที่ผมได้นะครับผม ก็ตัวแรกจะเป็นเคียวริวพิงค์อ่าตัวที่สองผมจะได้เป็น kamenrider บารอนนะครับผม อันนี้เป็นสีใสนะ แล้วก็อ่าอันนี้เป็น secret นะครับผม เป็น Ultimate Shining Zero นะครับ แล้วก็เป็น U ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรเหมือนกัน เห็นมันตัว U นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูอุลตร้าแมนด้วย แล้วก็จะมีเคียวริวบูนะครับผม อันนี้เป็นสีใสนะ แล้วก็จะมีอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นสีใสเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เป็นอุลตร้าแมนกิงกะนะครับ ก็จะเป็น kamenrider ไกมุนะครับ ก็รอจะส่งนะครับผม เดี๋ยวตอนของมาก็เดี๋ยวผมมา review ให้ดูอีกทีนะ review แบบกระทั่งน้ำตานะครับผม
A few moments later.
ไวเหมือนโกหกนะครับผม ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รอประมาณ เจ็ดวันนะ อืม เร็วอยู่เหมือนกันนะครับ รอบนี้เนาะ นี่มาแล้วนะครับ เราไปแกะพร้อมกันเลยดีกว่านะ นี่นะครับทั้งหมดสิบกล่องเนาะก็ซ้ำสองคู่เนาะใช่ไหมเออ <laughs> โคตรสวยเลย เดี๋ยวเรามาแกะทีละกล่องกันเลยนะครับ ก่อนแกะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะนี่อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ว่าผมจับเอ่อพวกชุดเล็กนะครับผม Defender Version นะ เอ่อก่อนหน้านั้นก็เคยจับเอ่อ Transformer ไปนะครับตัวหนึ่งเนาะนี่ ก็ข้างหลังจะมีตัวละครต่างๆนะครับ ก็มีนี่ Super Secret หรือ Secret นี่แหละ อันนี้เป็น Super Secret นะ สีทอง อันนี้เป็น Secret ธรรมดานะครับ นี่จะมีประมาณนี้ ปึ๊บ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 มาในโทนสีเหลืองเลยนะ นี่ ด้านข้างนะครับ สวยดีนะ อืม นี่ แต่ว่าผมมาชอบตรงหน้ากล่องมากนะ สวยมาก นี่ นี่ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแค่กล่องเดียวนะครับ นอกนั้นผมก็จะเอ่อรวบรัดไปนะ มาแกะกัน ถุงเนาะนี่แล้วก็เป็นใบคู่มือนะครับ มาดูใบคู่มือก่อน จืดนี่ใบคู่มือก็เล็ก <laughs> จิ๋วเดียวนี่น่ารักดีนะ แต่ว่าบอกละเอียดยิบเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เฮ้ยต่อเยอะอยู่นะตอนแรกผมคิดว่าแบบว่าต่อนิดๆหน่อยๆอืมนี่ต่อเยอะอยู่นะครับ น่ารักน่ารักประมาณนี้นะ ต่อไปมาดูตัวกันนะครับว่าได้เป็นตัวอะไรขอดูการ์ดก่อน ตื้นนี่เป็นคิวริบูนะครับผมไอตัวนี้ที่มันซ้ำนะโอ้โหโคตรแค้นเลยเพื่อนๆนี่คิวริบูนะครับอันนี้เป็นการ์ดแบบวงกลมเนาะไม่ได้การ์ดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่แล้วเราก็เทออกมา โอ้โหชิ้นเล็กมากเพื่อนๆต้องระมัดระวังหายนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันชิ้นเล็กมากแล้วก็ถ้าว่าเป็นเด็กเล็กทางที่ดีก็ให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยน่าจะดีกว่านะครับเพราะมันชิ้นเล็กมากเนาะ หุ่นยนต์ยูนะครับจากเรื่องอุลตร้าแมนนะคิวริวพิงค์นะครับผม kamenrider ไกมูนะครับคิวริวบูอีกแล้วนี่ไงตัวซ้ำนี่นี่เป็น secret นะครับผม Shining Zero นี่อย่างสวยอะไก่มูตัวซ้ำมืออุลตร้าแมนกินกะนะครับผม kamenrider บารอนนะครับเป็นสีใสอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับผมนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมได้นะครับผมก็เป็นซ้ำสองคู่เนาะอย่างที่รู้กันนะครับเป็นไก่มูกับคิวริบูนะครับที่มันซ้ำมือเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบแป๊บนึงนะ เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ตัวกันดีกว่านะครับเอาเป็นตัวนี้ก่อนเลยนะครับคิวริบูนะครับผมตัวเล็กมากเพื่อนๆเอ้ยต่อยากมากนะครับ มันแบบว่ามันชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ะ ก็นะครับอันนี้จะเป็นสีใสเนาะ ก็ใสทั้งตัวนะครับนี่เป็นสีใสหมดเลยยกเว้นตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมที่ว่าเขาจะทาสีเหลืองทึบไปเนาะนี่ นี่นะครับนิดหน่อย ส่วนไอ้จุดขยับนี่ก็ขยับได้เยอะอยู่นะถึงตัวจะเล็กอะ่ะนี่ขยับได้เยอะมากนะครับ แขนก็นี่ นี่ขยับได้เยอะ แต่ว่ามันเป็น ball joint นะ ตรงนี้นะครับผมไม่ได้เป็นแบบ single joint อะไรแบบนั้นนะครับ นี่ มันก็ขยับได้ ก็ไม่ได้น่าเกลียดเนาะมันตัวเล็กนะครับ อารมณ์เหมือนเอ่อ อะไรอะ lego นะครับผม นี่ก็มือก็หมุนได้สามร้อยสิบเป็น ball joint นะครับ แล้วก็ที่ผมชอบในตัวเล็กก็คือตรงนี้นะครับผมตรงสะโพกเนาะคือมันไม่ได้เป็นแท่งเดียวเนาะคือมันมีจุดขยับด้วยนะครับผมนี่ นี่มันทำให้เราแบบว่างอได้เนาะ คือเจ๋งอะขนาดตัวเล็กยังทำได้อะนี่อันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบในลายนี้นะครับ และอาจจะเป็นจุดเดียวด้วย <laughs> ก็นะครับขานะ นี่ ขาก็ขยับได้เยอะนะครับ เป็น ball joint เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เป็น single joint นะครับ นี่มันก็จะขยับได้แค่นี้นะครับ อารมณ์เหมือน Starlight เลยนะครับ แค่ย่อส่วน นี่นะครับเท้า ประมาณนี้นะครับคิวริวบูที่มันเป็นตัวซ้ำอ่ะ ต่อไปเอาเป็นอันนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยสวยเลยอย่างที่ผมบอกนะครับผม นี่เอ่ออุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับผมมาเป็นแบบว่าสีเหลืองไม่ใสเลยนะนี่มาแบบขุ่นเลยอะ หรือว่าเขาทำใสแต่ว่ามันขุ่นก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยเฮ้ยสวยเนาะเพื่อนๆตัวเนี้ย ผมรู้สึกเฉยๆมากเลย เหมือนชีสอะเพื่อนๆ <laughs> มีแบบว่าทาทึบนิดหน่อยนะครับผมนี่ แต่มันก็มองไม่ค่อยเห็นอะสี base หลักมันเป็นสีเหลืองมันทำให้แบบว่าแย่งเด่นหมดเลยเนาะอืม ประมาณนี้นะตัวนี้ ส่วนจุดขยับผมอาจจะขยับให้ดูแค่ตัวเดียวนะ เพราะมันก็คล้ายๆกันยกเว้นไอหุ่นยนต์นั้นนี่มันจะแปลกกับเพื่อนเนาะไหนๆพูดถึงหุ่นยนต์ละเราเอาหุ่นยนต์มาก่อนเลยแล้วกัน นี่นะครับ หุ่นยนต์นี่ก็ถือว่ามาแปลกนะ <laughs> อยู่ดีหลุดมันเป็นหุ่นยนต์เฉยเลยอะแต่จุดขยับก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ หุ่นยนต์นี่ตรงนี้ก็เป็น ball joint นะครับผม แต่ว่าแขนมันก็เป็นแท่งเดียวเลยนะครับ นี่มันก็ขยับฟึบฟึบฟึบ นี่มีไอพ่นนะครับ นี่ นิดหน่อยนิดหน่อยขยับได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียด ถือว่าก็ทำได้เยอะนะ นี่ตรงขาก็เป็น single joint ด้วยนะครับ ดูทำท่าดิ <laughs> ส่วนรายละเอียดนะ ก็มาเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับผม สีน้ำตาลอ่อนๆเนาะ นี่ แล้วก็มาเป็นสีสีเหล็กอะสีเหล็ก แล้วก็ตรงนี้มีสลักด้วยนะ นี่คำว่าทีมนะครับผม อืม ละเอียดดี ละเอียดดี ด้านหลังมันก็จะแอบแบบว่าเป็นรูรูเป็นร่องๆแบบนี้หน่อยนะ <laughs> มันไม่ได้แบบว่าเป็นตันเนาะ เราเวลาเราโชว์เราก็ต้องโชว์แต่ข้างหน้า เราเห็นข้างหลังเราก็จะเห็นความลับนะครับผม <laughs> ต่อไปเอาเป็นเคียวริวพิงค์นะครับผม แตกต่างกว่าตัวอื่นนิดหน่อยตรงกระโปรงเนาะ นี่มันก็จะติดนะครับขา เนี่ย มันจะติดติดเนาะมันขยับไม่ค่อยได้นะครับผมไม่เหมือนตัวพวกผู้ชายเนาะที่ว่ามันไม่ได้ใส่กระโปรงนะครับมันเลยไม่มีปัญหาอะไรแต่ตัวนี้ก็มีปัญหาแค่นี้แหละนะครับนอกนั้นก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียด detail ก็มาในโทนสีชมพูเลยแล้วก็ สวยนะผมว่าตรงนี้สวยมากเลยมีสัญลักษณ์ไดโนเสาร์ด้วยนะครับนี่ เจ๋งๆอะ ถึงตัวเล็ก แต่ก็รายละเอียดก็ไม่ได้เล็กนะ แต่เข็มขัดมันก็จะแอบโล้นๆเนาะ อุลตร้าแมนกิงกะละกันนะครับผมนี่ตัวนี้ก็สวยดีนะ นี่ อุลตร้าแมนกิงกะนะครับผม นี่มีการแบบว่าสกรีนอะไรสวยเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะ แล้วก็ตัวนี้จะได้ของแถมมาก็คือนี่เป็นพลังลำแสงนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้นะ ก็คือถอดมืออย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เอาไว้แบบว่าทำท่าปล่อยลำแสง ยาฮู <laughs> แต่ผมเห็นลำแสงนั้นมันแปลกๆกันเพื่อน <laughs> มันดูเหมือนอะไรสักอย่างนะ โอ้คิดไปเรื่อยอะต่อไปเอาเป็นตัวนี้นะครับ kamenrider บารอนเนาะอันนี้เป็นสีใสถ้าเทียบในสีใสทุกตัวผมว่าตัวนี้สวยสุดนะครับนี่ มาในโทนสี ขาวแดงเหลืองนะครับ ตรงสีเหลืองจะเป็นสีทึบเนาะนอกนั้นก็จะเป็นใสหมดนะครับ แต่ว่าเสียดายที่แบบไม่ได้อาวุธมาเนาะแล้วก็เป็นมือกำด้วยนะครับผมทำไมบางตัวมันถึงมาเป็นมือกำทำไมบางตัวเป็นมือแบผมก็ไม่เข้าใจเนาะอืม ทำไมเขาไม่แบบทำมือแบก็มือแบไปเลยทุกตัวนะครับเผื่อแบบเอาไปถืออาวุธเนาะ รายละเอียด detail ก็ทำดีนะคมดีนะครับผมถึงมันจะเป็นสีใสแต่มันก็คมนะนี่มีร่องตรงเกาะสวยดีนะครับเข็มขัดไรเดอร์ detail อะไรก็ทำดีนะครับ ด้านหลังนี่เห็นไหมตรงเกาะมีแบบเป็นจุดๆๆเป็นร่องร่องร่องนะสวยดีนะครับ kamenrider บารอนประมาณนี้เสียดายเสียดายไม่ได้อาวุธไก่มุละกันนะครับตัวนี้สวยมากบอกเลย ในทุกตัวเนี่ยผมชอบตัวนี้สุดเลยนะครับ มันแบบว่ามีหลายเฉดดีเนาะนี่เห็นไหมมันเขาแบ่ง สวยเลยอะ่ะ เกาะก็เป็นตุ่ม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 ร่องอะไรคือเขาทำรายละเอียดยิบยิบเลยดีมากนะครับเนี่ย สวยสวยสวยตัวนี้ได้อาวุธมาด้วยเนาะ นี่สวยเลยตัวนี้นะครับส่วนเข็มขัดมันก็จะล้นๆเหมือนกันหมดเนาะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็น อุลตร้าแมน Shining Zero นะครับตัวนี้สวยเลยนะมาในโทนสีเงินนะครับนี่สวยเลย แล้วก็มีอาวุธด้วยเนาะนี่สามารถถอดได้นะอันนี้ เนี่ยรายละเอียด detail ตรงนี้ก็ทำดีนะครับ ก็ secret อะเนาะ <laughs> secret ก็ต้องทำดีกับเพื่อนหน่อยเนาะอืมแต่ว่าตัวนี้จุดขยับมันก็จะติดติดตรงนี้หน่อยนะครับนี่ ตรงเนี้ย คือมันกลางขึ้นไปข้างบนไม่ได้เนาะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความสวยนะครับ กับความเต็ม อืม เต็มเพราะชุดเกราะนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของผมกันดีกว่านะครับ เอาตรงๆเลยนะเพื่อนๆ ผมอ่ะไม่เคยเล่นลายนี้นะครับผม พอได้ต่อครั้งแรกก็รู้สึกต่อยากอยู่นะ อืม มันตัวเล็กนะครับ มันต่อยากมาก แล้วก็คู่มือเล็กมากเพื่อนๆ ดูโคตรยากนะครับผม ผมว่าจริงๆเขาน่าจะทำใบให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะ อันนี้มันคือมันเล็กจัดอะมันเล็กมากเลยอะผมนึกว่ากำลังเอาด้ายมาใส่ในเข็มเลยประมาณนั้นเลยเล็กจัดนะครับ แล้วก็บางตัวก็จะมีแอบเสียดายเนาะ อย่างเช่น kamenrider บารอนนะครับผมที่แบบว่าเขาไม่ได้อาวุธมาเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือสีใสนะครับผมได้เหมือนว่าเป็นสีปกติของเขามากกว่า ผมว่าเออมันยืนด้วยกันมันจะได้แบบว่า match กันนะครับผม เนี่ยแล้วถ้ามันเป็นสีใสอย่างเช่นไอ อุลตร้าแมนวิกตอรี่นะคือโอ้โหเหมือนชีสแท่งเลยเพื่อนๆไม่สวยเลยนะครับ ตัวนั้นแบบว่าโอ้โหส่วนเรื่องจุดขยับอะไรก็ไม่ได้น่าเกลียดนะอืมถ้าเป็นตัวเล็กก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ จุดขยับได้เยอะอยู่ นะแล้วก็สำหรับ Secret ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ Shining Zero นะตัวนี้ยอมรับเลยว่าสวยนะครับส่วนบางตัวผมก็อาจจะไม่ได้มา review ให้เพื่อนๆดูนะเพราะอันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าผมไปเล่นสุ่มมานะครับผมไม่ได้ซื้อยก box เนาะเสียดายเหมือนกันเพราะว่าหุ่นยนต์นี้ก็น่าจะเป็น signature ของเอ่อชุด Defender เลยนะครับผมเสียดายที่ว่าสุ่มไม่ได้นะ จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่อง เอ็น ซี ของเรานะครับ กับผมยาฮูรู้สึกว่าผมจะเริ่มหลุดๆเนี่ยนะ <laughs> ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนแล้วเพื่อนๆมึนมากนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร หรือเป็นซีรีส์อะไร หรือเป็นชุดอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เอ็น ซี ปาลาว
愛に傷ついた。